อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว
พระพุทธองค์ อย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลย ขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก